สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights ทุกคนนะครับกลับมาพบผม kimojung นะครับ วันนี้อยู่กับการอัปเดต patch ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะเต็มยศไปไหนนะครับ ก็อย่างแรกเนี่ยก็มีแพ็กเกจ Seven Knights มาขายว่ะ เออว่ะ เสียตังค์กันอีกแล้วนะฮะ ก็มันเป็นกิจกรรม Black Friday นะ ก็ทางฝั่งอเมริกาอะไรพวกนี้ก็จะมีลดราคามากมายนะฮะ เกม Steam เกม Origin ก็ลดกันเยอะแยะนะ ช่วงนี้มีเรื่องใช้ตังค์ ก็เป็น part หนึ่งนะ ซึ่งแน่ใจว่าจะต้องมี part สอง part สาม part สี่ part ห้า part หก part เจ็ดนะครับ ในการช้อปปิ้งต่อแน่นอน part แรกเอามายั่วกันเบาๆก่อนสำหรับสายเติมนะครับ หรือคนที่เพิ่งเล่นใหม่และอยากจะตามเพื่อนให้ทันก็เป็นโอกาสที่ดีนะฮะ จำหน่ายใบเลือกซื้อในสี่ดาวต้อนรับ Black Friday อย่าพลาดโอกาสได้เลือกอัศวิน Seven Knights นะครับมา ก็กิจกรรมนี้ก็ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะฮะหนึ่งอาทิตย์นั่นเองนะครับ พออัปเดตหน้าผมคาดว่าจะเป็น part สองนะฮะ แล้วก็เมื่อคุณซื้อเนี่ยแพ็กเกจนี้เนี่ยแน่นอนครับ เขาจะแถมใบเลือกอัศวินห้าดาว ซึ่งต้องบอกว่า รางวัลจะมาอาทิตย์หน้านั่นเองนะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อปั๊บแล้วได้ปุ๊บนะ ซึ่งก็สามารถจะ กดซื้อได้ตรงนี้เลย นะครับ ราคา ยี่สิบ เหรียญนะครับ ก็ถ้าเติมกับผมก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ติดต่อหน้าแฟนเพจ kimojung เจ็ดเค ได้เลยนะครับ ช่องทางโอนกสิกร Wallet ว่าไป Wallet แปดร้อย นะครับ ถ้าเอ่อโอนก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ นี่คือแพ็กเกจแรกที่น่าสนใจมากๆ โอเค แพ็กเกจต่อไปก็น่าสนใจไม่แพ้กัน มาบ่อยๆ มาเรื่อยๆ ปฏิทินนำโชคของเมย์นะครับ รับเติมอยู่ที่ราคา สี่ร้อย นะ ใครไม่สะดวกเติมเองนะครับ ก็ทางหน้าเพจเหมือนเดิมนะครับ มาดูกันว่ารอบนี้ได้อะไรบ้างนะฮะ ก็วันแรกจะได้รับใบเลือกอัญมณีเจ็ดดาวนะครับ หกดาวสิ เจ็ดดาวบ้านนี่ <laughs> นะฮะ แล้วต่อด้วยใบเลือกอุปกรณ์ Seven Knights นะฮะ หนึ่งร้อยกุญแจ ก็รวมๆเนี่ยจะได้สองร้อยกุญแจ เลือกอุปกรณ์ Seven Knights สองใบ ใบเลือกท่าสี่ดาว ใบเลือกสบินห้าดาว พีหน้าหนึ่งตัว เลือกอัญมณีสามรอบ ทองอีกสามแสน คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้ว คุ้มกว่านี้ก็กล่องเมแล้วนะฮะ ก็ติดต่อได้ สี่ร้อย บาท wallet สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ แฟนเพจเหมือนกันนะครับ ทำมาหากินมาก่อนนะครับ ไปดูกิวอกัน นะครับ แบนอะไรบ้างนะฮะ ก็ แบนคีพลัง สไปร์ ปัดคาวลิน กูโดนสามตัวเลย กูโดนสามตัวเลย โอ้ แต่รอบก่อนเนี่ยคือมันแบนแทโอครับ เดี๋ยวค่อยจัดใหม่แล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยมาแก้นะ ขอไป ทำความเข้าใจกับตัวเองก่อนนะฮะ ว่าจะเอาอะไรลงดีนะครับ ไป ไปดูกันต่อ กิจกรรมมีอะไรต่อนะฮะ ก็แบบมาเร็วเค็มเร็วซ่อมเร็ว อัศวินใหม่มาแล้วฮะ โอ้โห พลาดไม่ได้เลย เซร่าปรากฏตัว แล้วก็รีเมคอุซงนะ ไปดูว่าแถมอะไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูเซร่ากันนะครับ โอเคอัศวินใหม่ปรากฏตัว ต้อนรับเซร่าและรีเมคอูซงนะ อ่า เมื่อคุณเปิดได้เนี่ยนะฮะ เซร่าหรืออูซงเนี่ย รับไปเลยใบเรียกนะฮะ ไม่ใช่เลือกนะฮะสี่ดาวธาตุหนึ่งใบนะครับ กิจกรรมก็หกวันนะครับ ได้รับเซร่าหรืออูซงจากร้านค้าใบเรียกนะฮะ ซึ่งก็ต้องใช้การเปิดนั่นเอง เปิดหานะครับ มีระยะเวลาหกวันนะครับ อ่า กิจกรรมที่สองคือวิวัฒนาการหรือข้ามขีดจำกัดเซร่าอูซงนะครับ อ่า เมื่อเราทำเซร่าอูซงเป็นหกดาวนะครับ หรือวิวัฒนาการนั่นเองนะครับ แล้วก็ข้ามขีดจำกัดนะครับ ได้รับไปเลยนะ กรณีใดกรณีหนึ่งก็ได้นะครับ ได้ใบเรียกอุปกรณ์ Seven Knights หกดาว ซึ่งได้อันเดียวเท่านั้นนะฮะ อ่า ก็น่าจะทำเซร่าทำทั้งเซร่าทั้งอูซงก็ได้ใบ ได้อ่าใบเรียกอุปกรณ์ Seven Knights อันเดียวเท่านั้นนะฮะ แล้วก็ต่อไปเป็น raid ครับ raid ก็ยังเป็น raid ของ คาม่ากับลินเพิ่มเติมคือเซร่านะฮะ ไปดูหน่อยเซร่าคืออะไร เป็นกระแสมากในโลกโซเชียลของ Seven Knights นะครับ ก็จะอยู่ในกลุ่มเงานะ อ่า กลุ่มเดียวกับแบ็คโรสนะฮะ แล้วก็เจนยานทิพย์นั่นเอง น่ารัก
Fun in this.
น่ารักจังเลย แต่เขาบอกว่าตามประวัติเนี่ยเป็นป้าแล้วนะ ไหนดูซิเผื่อเห็น ไม่เห็นนะ โอเค เป็นป้าแล้วนะฮะ เขาบอกตัวนี้นะฮะ แต่ตัวเธอเล็กเนี่ย ตัวเล็ก X ดัดฟัน เอ่อ skill กันก่อนเลยนะครับ ต้านทานความเสียหายสี่ครั้งเหมือนพวกลิปโป้ คาม่า ปัสคาวนะฮะ อ่า แล้วก็เพิ่มโอกาสโจมตีจุดอ่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้อัศวินในทีมทั้งหมดคือทุกตัวนะครับ ไม่ใช่ตัวเองตัวเดียวนะ ปัสคาวเนี่ยจะเพิ่มตัวเองนะฮะ แล้วเมื่อตายเนี่ยก็จะคืนชีพ เอช พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ น่าจะเหมือนกรณีของไอรีนนะฮะ อ่า เป็นสายเวทนะครับ ตัวนี้ speed สามสิบ นะ โอ้ speed น่าสนใจ สำหรับ arena ต้องมอง speed ก่อนนะครับ skill ล่างนะครับ ก็สร้างความเสียหายทางเวท หกสิบเปอร์เซ็นต์ สองครั้งเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ทะลุ buff ครับ อ่า ดีมากนะฮะ อันที่สองเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันนี้ครั้งเดียวนะฮะ แล้วก็ fix damage สองพัน เหมือนปัสคาวนั่นเอง แล้วก็ทะลุ buff นะฮะ สรุปมีทะลุ buff สอง skill เลย อย่างแรกที่ผมเห็นเลยคือ ต่อให้แม่ arena ก็บอสวัวครับ บอสวัวเนี่ย เธอใช้แน่นอนนะครับ น่าสนใจ น่าสนใจ สอง skill เลยนะครับ รวมถึงพวกหอคอยต่างๆนะฮะ อืม ทำแน่นอนนะ ตัวนี้ทำแน่นอน แต่ว่าจะลง arena ไหม ต้องดู meta ในช่วงนั้นๆนะครับ ก็คงอยู่ในช่วงการ test อยู่นะครับ ยังไงเดี๋ยว ถ้าใส่ทีม arena เมื่อไหร่ เดี๋ยวมา test ให้ดูแน่นอนนะครับ แต่คิดว่าถ้ามีคงทำแน่นอน เพราะว่าเอาลงบอสลงหอคอยได้แน่นอนนะฮะ เดี๋ยวนี้หอคอยใช้ตัวเยอะขึ้นเรื่อยๆ ไปดูการตีแบบปกติของเธอครับ อืม ปุกกี้ยังหลับตาหยี critical อ่า ดู skill กัน skill ล่าง ปล่อยผี ถ้าแม่งคุ้นๆเหมือนในเนี่ย ไอ้ดราก้อนบอลน่ะ โกเทนคูด เหมือนว่ากามิกาเซ่ ถ้าบนนะฮะ
Feel the height of my power!
เฮ้ย ถ้าบนเนี่ยผมว่ามันดึงดึง cooldown นานอยู่นะ อาจจะดีในการดึง turn นะครับ แต่ลงมังกรอะไรเงี้ยผมว่ายังไม่มีที่ลงนะฮะ น่าจะเป็นหอใต้ดินบอสวัวเบื้องต้น หอใต้ดินบางชั้น แล้วก็อาจจะมีกรณีของ arena นะครับ เราดูกันต่อไปนะครับ ต่อไปตัวที่รีเมคมานะครับ ก็คืออูซงนั่นเองนะครับ อูซง อยู่ map เก้าใช่ไหม
I prefer my fist over this sword.
ก็ skill นะ ฮะ รีเมคมาดู passive ก่อน ต้านทานความเสียหายสาม turn นะครับ แล้วก็ต้านทาน stun นะฮะ แล้วก็การเพิ่ม cooldown อย่างกรณีลงหอเจอยูชินเจอเสี่ยวนะครับ ตัวนี้กันได้นะสี่ turn เลย โอ้เรียกว่าจัดว่าเด็ดนะ จัดว่าเด็ด แล้วก็เอาไปฟาร์มในด่านที่มีพวกตัวเพิ่ม cooldown ได้นะ skill แรกครับผมสร้างความเสียหายกายภาพหนึ่งเป้านะฮะสามร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เป้าหมายติดเลือดไหลเหมือนโดนท่า Black Rose นะฮะ สร้างความเสียหายห้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะเวลาเลือดไหลนะสอง turn นะครับ อืม แล้วก็ขจัด buff ด้วยนะ เออ ก็เด็ดเหมือนกันนะครับ ผมว่าจัดว่าเด็ดนะ หอคอยมีสิทธิ์ได้ใช้สูงมากนะครับ หรือหอใต้ดิน หอใต้ดิน หอคอยชั้นต่อต่อไปนะฮะ แล้วก็สร้างความเสียหายกายภาพนะอีกท่าหนึ่งนะฮะร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์สี่เป้านะครับ แล้วมีโอกาสติด stun สูงพอเดียวสูงพอสมควรนะครับ แล้วก็เพิ่มเติม damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ max เอช พี เป้าหมายนะฮะ ใครมีไว้ก็ใส่ของไปไม่ต้องเสียหลายก็ได้ครับ ใส่พวกของมังกรธรรมดาถ้าคุณเหลือนะ ไม่จำเป็นต้องของอเวก็ได้ ของมังกรของ Seven Knights ธรรมดาไปนะครับ ผมว่ามีสิทธิ์ได้ใช้ลงหอนะฮะ แล้วก็เอ่อไม่ว่าจะเป็นใต้ดินหรือว่าหอต่างๆ แล้วก็ dungeon ในอนาคตนะครับผมว่ามีสิทธิ์ได้ใช้นะฮะ อันนี้ก็วิเคราะห์กันสั้นๆนะครับ ไปต่อกันครับ มีอะไรเพิ่มเติมบ้างจ๊ะ กิจกรรม part สอง reset จำนวนการซื้อนะครับ ซึ่งผมเห็นแล้วแหละแวบๆนะฮะ แม่งมีแต่เรื่องเสียตังค์ part สองนี่ไงเนี่ยเป็น Friday part สองนะครับ ก็ต่อจาก part หนึ่งที่เป็นใบเลือก Seven Knights นั่นเองนะครับ ก็ reset กิจกรรมมอบ ruby สองเท่านะครับ คนที่เติม สองพันสองร้อย ruby อะไรไปแล้ว สามพันสามร้อย บาทเนี่ย ก็จะ reset ใหม่หมดเลย แล้วก็ reset แพ็กเกจทั้งหมดนะฮะ แพ็กเกจธาตุแพ็กเกจกุญแจ แพ็กเกจทองนะครับ reset หมดก็สามารถซื้อได้อีกครั้งนะครับ แล้วก็ลดการใช้จ่ายโทปานั่นเองนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ อย่างแรกไปดูร้านค้าก่อนนะครับ reset ยังไง
Oh my, you need some new items.
กุญแจพันอันที่เคยซื้อนะฮะกลับมาแล้วทองมีนะฮะธาตุครบนะครับ อ่า แล้วก็ร้านค้าโทปาเนี่ย
How may I help you?
ก็ลดราคานะ
We have lots of things for you.
Seven Knights เหลือสี่ร้อยนะ ครับพีน่าเหลือร้อยสิบเท่านั้นเองนะครับหกสิบนะครับ หินสี่สิบหินเนี่ยน่าจะเท่าเดิมนะครับ สามอันหลังเนี่ยน่าจะเท่าเดิมนะครับ มันจะลดไอ้สามอันแรกนะครับ แล้วก็อาทิตย์นี้อลิสไม่มีนะ กลายเป็น ruby คูณ หนึ่งจุดห้า นั่นเองนะครับรับกิจกรรมอาทิตย์นี้ ส่วนถามว่าเอ่อเวลาผสมเนี่ยมันมี มันมีไอ้นี่นะเว้ย มีลดราคาเวลาผสมอีกครั้งจาก ห้าสิบ ปาร์ตหรือ สี่สิบ ปาร์ตการถอดอุปกรณ์จาก ยี่สิบห้า ปาร์ตนะครับ อุปกรณ์อเวกอุปกรณ์ม่วงเนี่ย เหลือ สิบห้า โพปาร์ตเท่านั้นนะฮะ ถ้าเป็นอุปกรณ์ธรรมดาล่ะ ลดราคาหรือเปล่า ไปดูกัน อยากรู้ต้องกดดูนะฮะ
We wait for the day to come.
ก็ลดจากสิบเหลือแปดนะ ก็ลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ โดยประมาณ อัญมณีล่ะ อัญมณีก็เหลือแปดนะฮะ จากสิบนะครับ โดยประมาณนะฮะ ก็ลดราคา ลดโทปาสประมาณนี้แล้วกันนะครับ ค่อนข้างละเอียดนะ อธิบายไปครับ สงสัยถามไว้ใต้คลิปนะฮะ ใบเรียกแบบเลือกได้ปรากฏ อันนี้ผมก็ลองมาแล้วหนึ่งที ไม่เห็นได้เซร่าเลยนะครับ part สามฮะ เนี่ย Black Friday นะฮะ ก็ราคา สามร้อย ruby น่าจะเหมือนคนที่เคยทำกันนะฮะ ไว้ทำจิ๊กซอว์ได้ ไว้หาตัวพวกนี้ได้นะฮะ เลือกได้ห้าตัวก็มีเซร่าให้เลือกนะครับ อัตราการ drop ก็มีโอกาส drop อัศวินเหมือนปกตินะฮะ ก็คืออันนี้เองนะครับ อ่า สามารถเลือกสี่ดาวได้ เวลาเรากดเข้าไปเนี่ย ผมบี้ไม่พอนะ ยังไงใช้ไม่ได้นะฮะ ก็จะมีเซร่าให้เลือกนะครับ เลือกเซร่าเลือกอูซงอะไรได้หมดเลย เลือกเจคได้หมดนะครับ เซร่าทำไมรูปนี้น่าตลกมากนะครับ ประมาณนี้นะฮะสำหรับการเลือกเนี่ย ซึ่งพอเราเลือกเสร็จเนี่ย มันก็จะไปสุ่มอยู่ในใบกลางครับ มีโอกาสได้หนึ่งในห้าตัวที่เลือกนะครับ ที่เหลืออีกสิบใบก็ตามปกติเลยนะครับ ผมลองไปแล้ว เมื่อกี้ใบทองมาเจ็ดใบไม่ได้ห้าเลยเลยนะครับ เออ ไม่ได้เซร่าด้วยได้เฟิงเยี่ยนมาแทนนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับใครที่อยากทำจิ๊กซอว์เพิ่มเติมก็ใช้ระบบนี้ก็ถือว่าดี ของผมครบไปแล้วนะฮะ แล้วก็ อาร์ เอส ครับแน่นอนยังไม่เปิดนะครับ รอกันไปก่อนนะฮะ รอบนี้ใบรวมไม่มีนะครับ เซร่านะครับ อ๋อ มีการปรับระบบการรวมเป็นสองอาทิตย์นะครับสำหรับตัวที่เข้าใหม่นะฮะ เฮ้ย เหมือนมัน reset ครับ reset นะฮะ ทำให้สามารถเนี่ยจะเอาหกดาวมาแลกได้นะครับ ผมมีป่าวะ เออ เนี่ย ลองซิ เนี่ยนะครับ เอามาแลกได้ตามปกตินะครับ แล้วเดี๋ยวไปสุ่มนะฮะ คิดว่าเป็น stream ช่วงเย็นนะ เดี๋ยวเผื่อได้เซร่านะครับ เดี๋ยวค่อยทำแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อกันเลย ไป น่าจะไม่ตกหล่นอะไรนะ รอบนี้นะ costume โคตรยาว เดี๋ยว costume เดี๋ยวว่ากัน costume นี่ก็เป็นอีเวนต์ Black Friday เหมือนกันนะ ทำไมมันเอามารวม Mix and Match ขนาดนี้ ปฏิทินนำโชคของเมย์นะฮะ คุยกันไปแล้ว แจกคือ ruby ครับ มาดูกันซะหน่อยฮะ ก็เป็นกิจกรรมพิเศษนะฮะ แทนร้านค้าลิสนั่นเอง ถ้ามี cashback ก็จะไม่มีร้านค้าลิสเช่นเวลาคุณซื้อแพ็กเกจที่มันมี หนึ่งร้อยเก้าสิบ ruby เนี่ยนะฮะ ก็จะได้แถมโบนัสเนี่ย เก้าสิบ ruby กับเจ็ดโทปาสนะฮะ ซึ่งแพ็กเกจพวกนี้เนี่ย จะไม่รวมครั้งแรกที่ได้ ruby สองเท่าคือ อันนี้ครับ ครั้งแรกที่ได้ ruby สองเท่า เดี๋ยวผมให้ดู
Oh my.
มันอยู่ตรง ไหนวะอยู่ตรงนี้โอเค
You, how may I help you? We have lots of things for you.
เนี่ยเวลาที่ คุณซื้อสองเท่าเนี่ย ได้ สองพันสองร้อย ถูกปะ จากปกติเนี่ยมันจะได้แค่เท่านี้เอง ได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะฮะ อ่า พอคุณได้ สองพันสองร้อย มันไม่ใช่แถมคุณ หนึ่งจุดห้า ให้คุณนะครับ ถ้าคุณซื้อตรงเนี้ยที่เขียนว่ากิจกรรมเนี่ย คุณจะไม่ได้แถมนะฮะ ดังนั้นระวังด้วยนะ ผมเคยโดนเมื่อนานมาแล้วนะฮะ ประมาณนั้นนะฮะ อย่าลืมนะ ถึงตรงนี้เนี่ยไม่แถมนะครับ เดี๋ยวลอง ต่อไปไปเลย costume โคตรยาว ก็มากลับมาขายครับ น่าจะเป็น resale หมดเลยนะ เพิ่งเคยเคยเห็นหมดแล้วนะครับ ทั้งสามเซตเลยนะครับ สามสิบ ชุดเนี่ยโหดูดิ ไปดูกันแบบยกแพ็กเกจเลยนะครับ แพ็กเกจแรกที่ resale กลับมาก็ สองพันหนึ่งร้อย ruby ราคาเต็มนะฮะ นะฮะตัวปาร์ตเหมาหมดก็มันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ก็มีรูดี้นะฮะ
Bow.
ไอรีนลาเช ล
Royals do it elegantly.
เดลโลนะฮะ
Follow my path.
เจฟฟี่
Not everyone.
สปุย คิดหอวัง
I will show you the power of darkness.
มุกนี้เล่นกันทุกคลิป นะครับอันนี้แพ็คแรกนะครับ น่าจะเคยเห็นผ่านตากันมาแล้ว แพ็คสองก็ยังเป็น Seven Knights อยู่ครับ
Those who serve the light.
สมุไรสมุไรรูดี้ เดลอน
Follow my path.
เดลอนผมอีโม
Not everyone can tame a dragon.
เจฟ ทรงผมเต้ยๆนะฮะ
Bow.
ไอรีนลุงลังนะฮะ ดูลุงลังนิดนึง
Royals do it
ลาเชลน่ารักนะฮะ
elegantly.
ไม่ลำเอียงเท่าไหร่ สไปซ์ผมงอกนะฮะ
Judgment Day is here.
แล้วก็คิดหู เอลนะครับ
I will show you the power of darkness.
หูเป็นเอวเลยอ่ะ ดูดิ <laughs> หูแม่งเป็นเอว หูแม่งแหลมมากนะครับ แล้วก็แพ็คที่สามครับ อันนี้เป็นตัวธรรมดาหมดนะครับ ก็ราคาลดลองดูตามนี้เลย มีอีวานครับ
Well then, let's go on an adventure.
อีวานนี่นึกว่าซิโก้เกียรติ ศักดิ์เสนาเมือง
Well then, let's go on an adventure.
ยิงประตูได้ตีลังกา
Does anyone require my assistance?
คาริ นฮะ ขโมยไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรวะ ขโมย เรียกปล่องไฟจะได้ไหมเนี่ยจำชื่อไม่ได้เรียกไม่ได้จำชื่อไม่ถูก งานวัดมานะฮะ ไล่ผีไปไล่ผีได้นะครับ สังเกต อ๋อ
For the tracks!
มีหูฮะ อยู่กับหมามาก มีหู หมาน่ารักอะเนี่ย โอ้โหฟ้า
Have faith in my sword.
สายฟ้าฮะ สาย ชมพู
Have faith in my shield.
ดีไม่มีสายเหลืองนะฮะ สายแดงก็ มา
Shall we play a game?
โอ้ชุดเบลิก้าชุดนี้ผมว่าผมเห็นนานมากแล้วนะฮะ
Just you and me.
เจ๊ก็ขาวขึ้นหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ เจ๊เจ๊ยืนเฉยๆไม่ได้ เจ๊ต้องกระโดด ยุอีน่ารักสุดๆ เอาใหม่ดิ เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้เย่ music time นี่ครับ ก็สามชุดนี้กับสามแพ็คเนี่ยกลับมา resale ซึ่งบอกเลยว่าสามารถจะมาซื้อแบบเป็นแพ็กเกจเดียว
Well then,
เป็นตัวเดียวได้นะครับอ่าตัวเดียว แต่ตัวเดียวเหมือนจะไม่ลดนะครับโอ้ยสิบสิบห้าทบป้าเลยเหรอ โคตรแพง มันแพงกว่าชุดธรรมดานะครับ stat เท่ากันนะ stat เท่ากันนะครับ ต่างกันตรงราคาโทปาสเนี่ยเพิ่มมาอีกห้าปาสนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเอ่อทางด้าน costume นะฮะ แพทนี้จริงๆเหมือนไม่มีอะไรแต่แม่งยาวนะงานขายแม่งเพียบ นะฮะไปที่นำโชคก็ปกตินะครับ ก็ไม่แถมอะไรนะ รอบนี้นะ อ่าไปดูครับใบเรียกอัญมณี Seven Knights นะครับ ก็กลับมาขายในร้านค้าเรียบร้อย นี่ครับทำไมกูต้องเหน่อด้วยนะครับ ก็ยี่สิบห้า ruby นะ สุ่ม สี่ถึงหก ดาวนะ ใครมีดวงใครขาดอัญมณีลองไปจัดกันนะครับ ก็จะอยู่ในร้านค้าตรงนี้นะฮะ เข้าตามมาได้เลย นะครับ ประมาณนี้ครับ ยี่สิบห้า ruby กดแม่งสักหนึ่งที นับในหลอดกล่องโคอี้ด้วยนะ นับนะครับ นับ เนี่ย ถ้าดวงซวยแบบผมก็จะได้สี่ดาวประมาณนี้นะครับ แล้วกูกดทำไมนะฮะ ก็น่าจะหมดแล้วป่ะ หมดเถอะนะ เหนื่อยแล้วนะฮะ แล้วก็กงล้อก็ยังอยู่นะครับ ก็อย่าลืมไปทำกันทุกวันนะครับ เดี๋ยวผมก็รอใบเลือกวันสุดท้ายวันที่สิบห้าเนี่ย ของกิจกรรมเนี่ยจะเอาอูซง เอ้ยไม่ใช่อูซง เฟิงเยี่ยนนะฮะ มาทำให้เป็นสี่สิบเนี่ย ไงวันนี้ก็สรุปแพทเท่านี้แล้วกันนะฮะ แล้วใครสนใจเติมเงิน ไม่สะดวกเติมเอง ติดต่อแฟนเพจได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ฝากเป็นการเติมเงินทางแฟนเพจ รวมถึงกดไลค์ไว้ด้วยนะครับ จะได้ติดตามข่าวสารการสตรีมสดกิจกรรมต่างๆนะฝาก Subscribe ด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้สั้นๆ หรือเปล่า ปกติมันสั้นกว่านี้ วันนี้ไม่สั้นเลยนะครับ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ